สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Melo เองจ้า ถ้าพูดถึงเด็กหนุ่มสุดบ้าบินที่ใส่หัวหมูป่า แน่นอนว่าเพื่อนๆก็คงจะคิดถึง inosuke เด็กหนุ่มที่ชอบท้าสู้กับคนอื่นไปทั่ว ซึ่งแน่นอนว่าความเก่งกาจหรือปราณของ inosuke นั้น เพื่อนๆก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว จะให้มาพูดอีกว่าปราณสัตว์ป่ามีกี่ท่า มีท่าอะไรบ้าง เพื่อนๆก็คงจะเบื่อกันแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นในวันนี้ Melo จะมาพูดถึงสกิลพิเศษของ inosuke กัน ว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วก็ตอนนี้ทางเพจ Garunto มีกิจกรรมปีใหม่ แจกกาชาปองดาบพิฆาตอสูรด้วยนะ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะทุกคน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมจะไปดูสกิลพิเศษของ inosuke กันแล้ว เราไปชมกันเลย เย้ อย่างที่เรารู้กันว่า inosuke เด็กหนุ่มหน้าสวยจอมท้าตีท้าต่อย มีจุดเด่นหลักที่เราเห็นชัดๆเลย ก็คือพละกำลังสุดบ้าเลือด ไม่เชื่อดูหุ่นสิ บึกมาก อีกทั้งเขายังเป็นผู้คิดค้นปราณสัตว์ป่าขึ้นมาเอง โดยไม่ต้องมีคนสอน เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลย ทั้งคิดค้นปราณขึ้นมาเอง อีกทั้งยังเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในหน่วยพิฆาตอสูรได้ โดยไม่มีใครชี้แนะด้วยซ้ำ ก็พี่แกเล่นจู่โจม แล้วขโมยดาบจากนักล่าอสูรที่ผ่านทางมาพอดี น่าสงสารนักล่าอสูรคนนั้นจริงๆ เจอใครไม่เจอ ดันไปเจอ inosuke แต่ที่พูดไปนี้เป็นสกิลที่เราเห็นกันชัดอยู่แล้ว ถึงจะดูไม่ธรรมดาเลยก็เถอะ แต่จริงๆแล้ว inosuke ยังมีความสามารถอื่นอีก นอกจากที่เราเห็นกัน หรือเรียกว่าเป็นสกิลลับที่โผล่มาให้เราเซอร์ไพรส์ได้ตลอด เรามาเริ่มกันที่ความสามารถแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือ ตัวอ่อน ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนๆก็คงจะได้เห็นลีลาสุดพิสดารของเจ้าหัวหมูป่ากันมาบ้างแล้ว ในอนิเมะซีซั่นหนึ่ง เปิดตัวมาด้วยลีลาการต่อสู้สุดพลิ้ว และความตัวอ่อนแบบสุดๆ ทั้งก้มตัวพร้อมฉีกขา กระโดดตีลังกาแล้วฟาดด้วยบาทาไปหนึ่ง แล้วไหนจะลีลาสุดเท่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันท่าอะไรกันละเนี่ย ของตัวลอดใต้ขาไปอีก เรียกได้ว่าเป็นภาพจำของพี่กันเลยในซีซั่นหนึ่ง แต่เท่านั้นยังไม่พอ เพราะในภาคย่านเริงรมย์เจ้าหัวหมูป่าต้องเนียนมาเป็นเด็กสาวสุด cute ที่ชื่อว่าอิโนโกะ
君の虜になってしまえばきっと。
แต่แน่นอนว่าระหว่างแฝงตัวก็ต้องมีเรื่องให้ใช้ความคิดกันเป็นธรรมดา ก็คนมันเครียดอะให้ทำไง เจ้าหัวหมูป่าก็เลยโชว์ลีลาดัดตัวสุดพิสดาร แล้วตามด้วยลีลาบีบอยสุดพลิ้วไปอีกหนึ่งสเต็ป นั่นมันท่าใช้ความคิดตั้งสมาธิของนายเหรอเจ้าหัวหมูป่า ลีลาแต่ละท่าเหมือนกลัวธรรมดาโลกไม่จำทำเอาป้าดูแลร้านถึงกับยืนค้างไปเลย จะมาบ่นอะไร ลืมไปหมด เป็นฉากที่ Melo ชอบมากๆ ตอนดูคือลั่นเลย ซึ่งฉากนี้จริงๆแล้วมันปรับมาจากในมังงะนะ ในมังงะจะเป็นฉากเล็กๆที่อยู่ในหน้าคั่น เป็นฉากที่ inosuke ไม่อยากโป๊ว่าเป็นผู้ชาย ก็เลยรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมาดัดตัวรอ แต่พอทำออกมาเป็นอนิเมะแบบนี้ ความฮาคือคูณ10แถมมีท่าบีบอยเพิ่มมา ลีลาไม่ธรรมดาเลย เจ้าหัวหมูป่า ความสามารถที่ 2 สัญชาตญาณและประสาทสัมผัสสุดเฉียบคม inosuke เป็นคนที่มีสัญชาตญาณเหนือกว่าคนทั่วไป ต่อให้ศัตรูมองจากข้างหลัง ก็สามารถรับรู้ได้ผ่านผิวหนัง โดยจะรู้สึกจี๊ดๆเวลามีคนมอง จริงๆแล้ว Melo ก็มีนะ ความสามารถนี้ คือรู้สึกบ่อยเลยว่ามีคนมอง ตอนกำลังปิดตาสระผมน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันไม่ใช่สัญชาตญาณแล้ว น่าจะหลอนไปเอง เป็นความสามารถที่ขี้โกงมากๆ สามารถป้องกันตัวเองจากอันตรายได้ดีเลย อีกทั้งยังมีประสาทสัมผัสที่ดีเยี่ยม สามารถรับรู้ถึงจิตสังหาร และค้นหาสิ่งที่อยู่รอบตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นแม่แมงมุมที่อยู่ในป่าก็หาได้อย่างง่ายดาย หรือจุดอ่อนของเอ็นมุที่แอบอยู่ในรถไฟ ก็สามารถหาได้อย่างไม่ยากเย็น ถ้าไม่มี inosuke คงต้องพลิกแผ่นดินหากันแน่ๆ ซึ่งล่าสุด inosuke ก็เพิ่งโชว์ไปหมาดๆในการจับพาโอบิที่อยู่ในกำแพง ต่อให้มองไม่เห็นแต่ก็รู้สึกได้ว่าพาไปทางไหน เทพถึงขนาดที่ว่า แม้แต่อสูรพาโอบิยังชมว่ามีประสาทสัมผัสดีเยี่ยม พาถึงกับตกใจหน้าเวอไปเลย ต่อให้โจมตีทางไหนก็เล่นงาน inosuke ไม่ได้ เป็นความสามารถที่โกงมากๆ นอกจากจะสามารถใช้ในการป้องกันตัวแล้ว ยังสามารถค้นหาศัตรูเพื่อโจมตีได้อีก ได้ทั้งบุกและป้องกันเลยสำหรับความสามารถนี้ ความสามารถที่ 3 หน้าสวย ถึง inosuke จะเป็นชายหนุ่มหัวหมูป่าสุดล่ำบึกก็จริง แต่ภายใต้หน้ากากนั้นมีหน้าตาสะสวย เรียกได้ว่าใบหน้าฟ้าประทานเลย ซึ่งในซีซั่นแรกก็ดูจะเป็นจุดที่เจ้าตัวไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่ แต่พอมาในภาคยาเริงรมย์ หน้าสวยดันกลายมาเป็นความสามารถพิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดซะงั้น สามารถใช้ในการปลอมตัวเป็นผู้หญิงและทำภารกิจได้อย่างแนบเนียน โดยไม่มีใครสงสัยเลยด้วยซ้ำ ถึงแม้ตอนแรกเมคอัพจะทำลายน้องไปหน่อยก็เถอะ แต่ด้วยความสวยที่ไม่ธรรมดา ต่อให้นั่งแคะขี้หูเฉยๆ ป้าแมวมองก็ยังเดินมาขอซื้อตัวเลย เรียกได้ว่าสวยทะลุเมคอัพจริงๆ เนียนเข้าไปได้แบบชิลๆเลย แต่ห้ามพูดนะ ถ้าพูดออกมาเมื่อไหร่มีโป๊ะแน่ๆ ซึ่งความสวยในภาคนี้ของ inosuke ก็ทำเอาหลายๆคนตกตะลึงในความสวยของน้องไปตามๆกัน
君の虜になってしまえばきっと。
ต่อไปความสามารถที่ 4 ถอดข้อต่อ ความสามารถนี้เราเพิ่งจะเห็นกันไปล่าสุดใน EP ที่ 5 เป็นอีกหนึ่งความสามารถสุดพิสดารที่สมกับเป็น inosuke มากๆ อะไรแปลกๆคือทำได้หมด inosuke สามารถถอดข้อต่อได้ทุกส่วนของร่างกาย แต่ที่เพิ่งมาโชว์ล่าสุดก็คือการถอดข้อต่อแขน ทำให้สามารถมุดไปได้ทุกรูที่หัวเข้าไปได้ จนเจ้าตัวถึงกับขนานนามตัวเองว่าข้าคือชายที่ถอดกระดูกได้ทั่วร่าง ชมตัวเองไปอีก ซึ่งในอนาคตบอกเลยว่า inosuke มีการใช้ความสามารถนี้อีก แต่เป็นฉากไหนยังไง ขอไม่สปอยแล้วกันนะ ไปรอติดตามกัน แต่บอกเลยว่าพิสดารสมกับเป็น inosuke จนต้องตะลึงกันแน่ๆ ความสามารถที่ 5 เข้าใจสิ่งที่สัตว์คิด ความสามารถนี้อาจจะเป็นความสามารถที่หลายๆคนยังไม่รู้ แต่ Melo คิดว่าน่าจะมีคนเดาเอาไว้แล้วแน่ๆ เพราะเดิมทีแล้วเจ้าหัวหมูป่าคนนี้โตมากับหมูป่าในป่าเขาที่มีแต่สัตว์มากมาย ทำให้ได้รับ skill เข้าใจสิ่งที่สัตว์คิด แต่สาเหตุที่เราไม่เห็นพี่แกคุยกับสัตว์ เหตุผลนั้นก็ง่ายๆเลย เพราะพี่แกไม่สนใจว่าสัตว์คิดอะไรยังไงล่ะ เป็นเหตุผลที่สมกับเป็น inosuke จริงๆ แต่จริงๆแล้วพี่แกก็เคยคุยกับสัตว์อยู่นะ อยู่ในนิยายเล่มที่ 3 เป็นฉากเล็กๆที่ inosuke ถามข้อมูลจากพวกสัตว์ ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ลองไปอ่านดูนะ เป็นเรื่องราวที่น่ารักมากๆ ความสามารถที่ 6 ความสามารถนี้เป็นความสามารถพิเศษที่หาได้ยากมากๆ คิดว่าไม่น่าจะมีใครทำได้แล้วนอกจาก inosuke ต่อให้ฝึกฝนแค่ไหนก็คงยากมากที่จะทำได้ เดากันถูกไหมว่าคืออะไร ซึ่งความสามารถนี้ก็คือ การเรียกชื่อ ไม่ว่าจะเรียกชื่อใครพี่แกก็มักจะเรียกผิดอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นคามาโปโกะคอนปาจิโร่ ซากาลิกิเกงโกโร่ อานาโกะคันจิโร่ และอีกมากมายเลย
かまぼこゴンパチロ。
นี่มันชื่อใครฟะเนี่ย หรือแม้แต่ฉากที่จริงจัง inosuke ก็ยังเรียกชื่อผิด จนคนดูฮาไปตามๆกัน อย่างเช่นตอนที่ทันจิโร่โดนอสูรพ่อแมงมุม ใช้ท่อนไม้ยักษ์ฟาดไปไกล inosuke ก็ตะโกนด้วยความเป็นห่วงว่า ซึ่งความสามารถในการเรียกชื่อผิดนี้ก็ได้มีเปิดเผยมาแล้ว ว่า inosuke จะเรียกชื่อคนถูกหลังจากเรียกไปแล้ว7 ครั้ง ถือเป็นความสามารถสุดฮาที่พาคนดูยิ้มตามได้ตลอดเลย ต่อไปความสามารถสุดท้าย ความสามารถนี้จะมีสปอยเนื้อหาในอนาคตอันใกล้ มั้งนะ ถ้าอนิเมะทำถึง แต่ถ้าใครอยากรอลุ้นเองก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลย แล้วเจอกัน ส่วนใครที่อ่านมังงะแล้วหรืออยากรู้ก็ไปลุยกันต่อเลย ความสามารถนี้ การทนพิษ แต่ไม่ใช่ว่าต้านได้แบบ 100% นะ ยังคงโดนพิษอยู่ แต่จะมีภูมิคุ้มกันพิษที่สูงกว่าคนทั่วไป ทำให้สามารถรอดจากสถานการณ์อันตรายถึงชีวิตได้ ซึ่งชิโนบุก็ได้บอกว่า inosuke เนี่ยเหมือนกับตัวพังพร เป็นสัตว์ที่มีผิวหนังหนาเหมือนเกราะ อีกทั้งยังมีภูมิคุ้มกันพิษงูอีกด้วย แต่แน่นอนว่าความสามารถในการต้านพิษนี้ถึงจะดูโกงมากๆ แต่ก็มีข้อเสียอยู่ที่ ยาก็จะใช้ไม่ได้ผลเช่นกัน กลายเป็นดาบสองคมที่มีทั้งข้อดีและข้อเสียเลย Q&A
พี่ฮะพี่ฮะเห็นว่า inosuke เป็นคนที่คิดค้นกระบวนท่าขึ้นมาเอง inosuke ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนล่ะฮะ
จริงๆแล้วเป็นเพราะเจ้าตัวโตมาในป่า ก็เลยได้แรงบันดาลใจมาจากพวกสัตว์ต่างๆ เราจะเห็นได้เลยว่าตอนที่ inosuke สู้กับทันจิโร่นั้น inosuke จะโจมตีต่ำมากๆ เหมือนกับสัตว์สี่ขาเลย ซึ่งสัตว์ที่ชอบดูเหมือนว่าจะชอบหมูป่ามากที่สุด แล้วก็มีหมาป่ากับหมีด้วยนะ ที่เจ้าตัวเอามาประยุกต์ใช้ในกระบวนท่าของตัวเอง ไม่ธรรมดาสมกับเป็นราชาแห่งขุนเขาจริงๆ เป็นยังไงกันบ้างกับความสามารถพิเศษของ inosuke แต่ละอย่างนี่คือไม่ธรรมดาเลย พิสดารและแปลกแหวกแนวสุดๆ แล้วก็ถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมก็ร่วมได้ที่เพจ Garunto เลยนะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง แล้วเจอกัน